ในปัจจุบันที่การเงินและการลงทุนถือว่ามีแต่ความท้าทายนะครับ จากทั้งเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่น และสิ่งแวดล้อมทำให้ก้าวต่อไปของตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้นะครับ ต้องอาศัยยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์ทั้งความยั่งยืน และการเติบโตอย่างทั่วถึง เพื่อดึงดูดให้เม็ดเงินกลับมาลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้อีกครั้ง ซึ่งการเข้ามารับตำแหน่งกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคนที่ สิบสี่ ของคุณอัสเดช คงศิรินับว่าเป็นที่จับตาอย่างมากนะครับ ว่าจะมีการนำพาตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ไปในทิศทางไหน ล่าสุดก็ได้ประกาศแผนยุทธศาสตร์ สาม ปีภายใต้แนวคิดเพื่อส่วนรวมและความเท่าเทียม จะน่าสนใจแค่ไหน MoneyIssue วันนี้เราจะมาชวนคิดไปพร้อมกันครับ เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ คุณอัสเดช คงศิริ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ ได้เปิดเผยถึงแผนยุทธศาสตร์ สาม ปีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โดยจะมุ่งสร้างความแข็งแกร่ง เข้าถึงได้ง่าย และสร้างประโยชน์ให้กับทุกภาคส่วน ภายใต้ สาม กลยุทธ์หลักดังนี้ครับ กลยุทธ์แรกนะครับ คือมุ่งมั่นเพื่อโอกาสการเติบโตตลาดหลักทรัพย์นะครับ จะเน้นความน่าสนใจของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย สร้างความน่าเชื่อถือ และเพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนด้วยนะครับ รวมถึงส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ของตลาดหุ้นไทยให้มากขึ้น ที่น่าสนใจนะครับ คือจะมีโครงการที่ชื่อว่า Jump Plus ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยผลักดันบริษัทจดทะเบียนให้เติบโต โดยเฉพาะการสร้างมูลค่าเพิ่ม ซึ่งบริษัทที่เข้าร่วมโครงการนะครับ จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ จากทั้งตลาดหลักทรัพย์เอง หน่วยงานภาครัฐ และองค์กรพันธมิตรด้วย โดยตลาดหลักทรัพย์มองว่าถ้าสามารถยกระดับกำไรของบริษัทจดทะเบียนขึ้นมาได้เนี่ย จะสร้างแรงดึงดูดให้หุ้นไทยมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีแผนพัฒนาดัชนีใหม่ที่จะแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ของบริษัทที่ประสบความสำเร็จจากโครงการนี้นะครับ และยังร่วมกับสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน เพื่อจัดทำบทวิเคราะห์ ช่วยให้นักลงทุนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยครับ กลยุทธ์ที่สองนะครับคือการร่วมพัฒนาเพื่อความทั่วถึงเมื่อก่อนนะครับเราจะเห็นได้ว่าการซื้อขายพันธบัตรทำได้ยากใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของกลยุทธ์นี้คือการจัดทำโครงการ Bond Connect Platform ที่จะช่วยให้นักลงทุนรายย่อยเข้าถึงการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลได้ง่ายขึ้น เหมือนกับการจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ เลยครับ นักลงทุนรายย่อยจะสามารถจองซื้อพันธบัตรรัฐบาลในตลาดแรกได้แบบง่ายๆ และยังซื้อขายในตลาดรองผ่านแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาให้สะดวกมากขึ้นแถมพันธบัตรรัฐบาลเหล่านี้นะครับยังสามารถนำไปใช้เป็นหลักประกันสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นได้ด้วยครับ กลยุทธ์ที่สามนะครับคือการสรรสร้างคนและอนาคต กลยุทธ์นี้นะครับจะเน้นไปที่การสร้างคนรุ่นใหม่ให้มีความรู้ด้านการเงินและการลงทุนมากขึ้น โดยตลาดหลักทรัพย์นะครับจะพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้เฉพาะบุคคล หรือที่เรียกว่า SET Learnscape Platform รวมถึงร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนในการให้ความรู้ช่วยให้คนไทยนะครับมีความพร้อมทางด้านการเงินมากขึ้นครับ ที่สำคัญตลาดหลักทรัพย์นะครับก็ยังมีแผนสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำโดยการพัฒนา Carbon Market Platform นะครับสำหรับการซื้อขายคาร์บอนเครดิต รวมถึงจะสร้างเครื่องมือคำนวณ carbon footprint และสนับสนุนการอบรมผู้ทวนสอบนะครับเพื่อช่วยตรวจสอบการปล่อยคาร์บอนของบริษัทต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อเป้าหมาย Net Zero ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ครับและนี่ก็คือแผนยุทธศาสตร์ สาม ปีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่ามกลางความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ตลาดหุ้นไทยจะเดินทางยังไงต่อไปหลังจากนี้เรายังต้องติดตามไปพร้อมกันครับ การเงินดีชีวิตดีไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด อย่าลืมติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจธุรกิจการเงินและการลงทุนได้ที่ ThairathMoney ทุกช่องทางครับ